สวัสดีครับน้องครับ สวัสดีครับพ้อกันในค่ำคืนของวันที่ 22 ครับพี่น้องครับ 22 สิงหาเนาะวันอังคารที่ 22 สิงหา 4 ทุ่ม 28 ครับ คลิปนี้เป็นการเบิ่งพยากรณ์อากาศของคืนวันที่ 23 24 ได้พี่น้องครับ ก็คือหลังเที่ยงคืนไปพอละนะครับ แต่ว่าแอดมินมาเวลจักหน่อยนะครับ มาเร็วก็ปกตินะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีฝนลิ่นๆนะครับปล่อยๆเหมือนจะมีฝนนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเบิ่งก่อนว่าฝนมีโอกาสมาจากทางไหนแน่ครับ นี่ครับ ในโซนของเอเชียเฮานะครับ ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งพายุ อันนี้ขออนุญาตเบิ่งพายุนิดนึงเนาะ พายุบ่มีเด้พี่น้องครับ แต่ว่าก็มีทิศทางของเรียกเรื่องของลมนะครับเห็นบ่พี่น้องครับ ร่องมรสุมต่างๆ พัดวนเวียนไปมาเนาะนะครับ ตัวพายุเองแอดมินบ่เห็นเนาะนะครับบ่เห็นนะครับ อาจจะอยู่หม่องใดหม่องหนึงอาจจะมีนะครับ กระแสลมก็แห้งพอได้พี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งตามทิศทางลมมันก็นี่ครับพี่น้องครับ ไปหลายทิศหลายทางนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า โอเคว่าบ่มีพายุนะครับก็มาเบิ่งว่าสภาพอากาศที่เป็นจังไดพี่น้องเนาะนะครับ โอเค ตัดตรงลมออกไปเดี๋ยวมันที่ไล่ตานะครับ มาเบิ่งในส่วนของขอนแก่นนะครับ ปักหมุดไว้ที่ขอนแก่นนะครับ แล้วเรามาเบิ่งว่าขอนแก่นเป็นไงพี่น้องครับ เอาตัวใจกลางเมืองขอนแก่นแล้วกันเนาะพี่น้องครับ อันนี้ก็น่าสิอยู่สี่แยกถนนมิตรภาพตัดกับมะลิวัลย์คิดว่านะ ตรงนี้นะครับกับบ่ขอนแก่นที่เป็นไงพี่น้องครับ ในเสาร์วันพุธนะครับ ในเสาร์วันพุธช่วงไหนพี่น้องครับ เสาร์วันพุธบ่แม่นเสาร์วันพุธตัวพี่น้อง ในคืนนี้แล้วกันขณะนี้4 ทุ่มแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ช่วงทุ่มหนึ่งแม่นครับพี่น้อง เราเลาะหม่องแอดมินน่ะมีฝนลิ่นๆนะครับ แต่ว่าในตัวเมืองขอนแก่นอาจจะตกนะครับ 4.9 ครับมิลลิเมตร ตกได้เท่าไหร่ครับพี่น้องตกนะครับ ในตัวเมืองขอนแก่นครับ 13 เอ้า 1.2 หรือ 13พี่น้อง 1.2 หรือ 13 1.2 เลยเนาะพี่น้องครับ โอเค สายตาแอดมินอาจจะบ่ชัดนะครับ ขออภัยหลายๆเฮามาเบิ่งว่าในวันพุธวางทุ่มว่างั้นนะครับที่ขอนแก่นน่ะมีฝนตกนะครับ ส่วนวันพฤหัสเป็นไงพี่น้อง วันพุธเองนะเอ้ยในวันอังคารนะครับ อังคาร ส่วนวันพุธนะครับตี 1ตี 4ก็บ่เห็นว่าสิมีฝนครับ7โมงเช้าฮอด10โมงเช้านี่แดดเปรี้ยงๆนะพี่น้อง มีบ่ายโมง 0.2 มิลลิเมตร4โมงแลง 0.7 ก็เอาไงว่าพอครึมๆลิ่นๆแหละพี่น้องครับบ่ได้เยอะเนาะนะครับ แล้วก็กลางคืนก็บ่มีหยังพี่น้องจนฮอดเช้าวันพฤหัสนะครับ ในช่วงบ่ายๆพวกนี้พี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆบ่ายโมง4โมงแลงครับ 0.2 0.7 ก็คล้ายๆกันกับวันพุธครับ ซึ่งบ่น่าที่ตกแห้งพี่น้องครับ เป็นลักษณะลิ่นๆ เช่นเดียวกันกับวันศุกร์คือกันครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเพิ่มเติมด้วยพี่น้องครับมันมีโอกาสแปรปรวนได้นะครับ บาดนี้มาเบิ่งว่าเอาเมื่อกี้เบิ่งว่ามีฝนตกเนาะในขอนแก่นพี่น้องครับในช่วงไหนพี่น้องครับ ในช่วง วาง4 ทุ่มว่างั้นเนาะแอดมินขออนุญาต เบิ่งเพิ่มเติมนะครับ ที่เป็น อ้าวคือบ่มีเลยพี่น้องปกติมันที่มีเด้ นี่เขตขอนแก่นนี่ต้องขยายมากกว้างๆนะพี่น้องครับเอาตัวเมืองเลยนะครับ นี่ครับ ในตัวเมืองเลยครับสี่แยกหม่องใดหม่องหนึงนี่แหละพี่น้องครับตรงนี้เขาเอิ้นสี่แยกครับพี่น้องมีบ่ปกติมันมีชื่อบ่ครับพี่น้อง บ่มีบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเฮาเบิ่งสี่แยกนี่แล้วกันนะใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นะครับ ตอนไหนที่ฝนตกพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับแอดมินขออนุญาตตูดเอาแล้วกันเนาะ ตูดเอาอาจจะเห็นง่ายกว่านี่ตอนกลางเว้นเนี่ยนี่ช่วง12ชั่วโมงที่แล้วครับ10ชั่วโมงที่แล้วครับ แล้วก็มาฮอดจริงๆฝนมันตกกลางคืนเนาะตอนกลางเว้นมันบ่ได้ตกเด้พี่น้องสังเกตบ่ นี่ พอตะค่ำมา2ชั่วโมงที่แล้วก็คือ2ทุ่ม2ทุ่มพี่น้องครับนี่ในตัวเมือง นั่นพี่น้องครับมีฝนลิ่นน้อยๆเนาะเปียกนะครับตามนั่นพี่น้องครับฝนตกอยู่นะครับ กะเบิ่งเทียบกันซื่อๆพี่น้องว่ามันตกบ่ตกเนาะพี่น้องตัดเอาคลิปออกก่อนนิดนึงเพราะว่ามันก็ ถ้าแสดงอัน มอนิเตอร์หลายๆมันก็สิลายตาพี่น้องครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งเรื่องของเรดาร์พี่น้อง เรดาร์อากาศนะครับ เรดาร์อากาศ12ชั่วโมงที่แล้วนะครับฝนฟ้าเป็นจังไดพี่น้องเนาะ ไปกันเบิ่งนิดนึงครับเมฆกลุ่มที่เกิดเหตุให้เกิดฝนเมื่อกี้เนี่ย ในช่วงทุ่ม2ทุ่มเห็นว่าพี่น้องฟ้าแป๊บๆๆนี่เนี่ยนี่มาแล้วพี่น้องครับตรงนี้ปุ๊บ พี่น้องสังเกตว่าครับของแอดมินเองมาตอนนี้ถ้าเป็นโซนอื่นพี่น้องสังเกตเอาเด้อพี่น้องอยู่ทางไหนก็ที่สังเกตของเจ้าของเอาครับของแอดมินเข้าประมาณช่วงนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินขอหยุดนิดนึงตอนที่เมฆก็โตเนาะนี่พี่น้องครับ ปั๊บนี่ของแอดมินได้อยู่ประมาณช่วงใดครับพี่น้องครับ2ทุ่ม ตรงเป๊ะเลยพี่น้องครับ2ทุ่มแอดมินฝนตกครับอยู่ในเขต ชุมแพนะครับ นี่ขอนแก่นแอดมินปักหมุดอยู่แถวนี้เนาะนี่ครับ แอดมินตกอยู่ประมาณช่วงนี้แหละพี่น้องครับนี่ฝนตกน้อยๆแล้วก็ผ่านไปจริงๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนพี่น้องอยู่ทางไหนก็เบิ่งเอาเด้อนะครับเพราะว่าสีส่วนเป็นภาคเหนือนะครับ ทางเหนือก็มีพี่น้องครับ ทาง ภาคกลางภาคตะวันออกเนาะพี่น้องสังเกตบ่ อาจจะมีฝนตกเมื่อกี้นะครับในช่วงอื่นก็ บ่หนีกันพี่น้องครับปะปลายนะใช้คำว่าประปลายที่นักส่งสิมีแน่หลายกว่าหมู่ก็อยู่ในเขตกรุงเทพในช่วง ไหนพี่น้องคอยมันหยุดเบิ่งก่อนนิดนึงเนาะนี่ครับจับสีเหลืองเบิ่งนี่ครับ ในช่วง2ทุ่มเกือบ3ทุ่มคือกันเนาะพี่น้องในเขตกรุงเทพเนาะ ส่วนภาคเหนือเองก็พูดตั้งแต่ช่วง6โมงแลงพุ่นครับพี่น้องที่เชียงใหม่นะ ทุ่มนึงจากเชียงใหม่ครับ2ทุ่ม อยู่เชียงใหม่ครับพี่น้องครับประมาณนั้น นะครับก็แสดงว่าฝนตกประปรายครับ บ่หนาแน่นใช้คำว่าบ่หนาแน่นเพราะหยังว่าที่เบิ่งแล้วเมฆนิดเดียวเองพี่น้องครับมาเบิ่งเรดาร์ดาวเทียมบัดนี้ครับพี่น้องครับ เรื่องของ ลักษณะของ เมฆพี่น้องสังเกตเด้อเห็นบ่ครับเมฆก็ บ่หลายเด้ครับนี่สังเกตบ่อ่อนๆบางๆครับบ่ได้แบบกระจุกตัวหนาจนเกินไปนะแต่ว่าเมฆมันมีหลายชั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มีชั้นเดียวครับ อันนี้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆว่ามื้อนี้บ่ปานใดครับ มันทะลุลงไปเห็นฮอดเขาเรียกว่าพื้นดินเนาะ เพราะว่า เมฆบ่ถือว่าหลายครับน้อยอยู่ครับพี่น้องฝนก็น้อยตามไปตามกันไปนะครับเพราะว่า จำจำนวนเมฆนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งลมบัดนี้พี่น้องลมในส่วนของ การเคลื่อนที่ของลมนะพี่น้องเนาะ ในคืนวันอังคารเฮานี่ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วพี่น้องครับจะเข้า 4 ทุ่มครึ่งก็ว่าได้นะครับ ทิศทางลมพี่น้องครับเบิ่งนิดนึงนะพี่น้องเนาะ ทิศทางลมครับเคลื่อนที่จาก ทางอินเดียเนาะทะเลทางอินเดียนี่เพิ่นก็ขึ้นไปของเพิ่นนั่นแหละไปทางอินเดียไปทาง นั่นครับไปทางพม่าเนาะแต่ส่วนหนึ่งมันพัดผ่านทางชุมพรมาทางอ่าวไทยแล้วก็ งอขึ้นมาทางภาคตะวันออกนิดหน่อยพี่น้องครับนี่ตามทิศทางลมเนาะ แล้วขึ้นมาทางอีสานครับ อีสานก็มีความแรงอยู่ประมาณ3นิดนึงเนาะตรงนี้ครับ ตรงไหนพี่น้องครับตรงแถวแถวชัยภูมิเด้อพี่น้องชัยภูมินี่ลมแห้งอยู่แถวแถวร้อยเอ็ดก็ลมแห้งอันดับประมาณ2ครับ แถวแถว พิษณุโลกนี่ก็นิดนึงพี่น้องนะบ่แห้งครับอีกหม่องนึงช่วงสีแห้งก็คือ หนองบัวลำพูพี่น้องเกือบแห้งพี่น้องครับ แล้วก็ เบิ่งทิศทางลมพี่น้องเบิ่งทิศทางลมนำแอดมินนำเด้อครับนะครับเห็นบ่ครับ แห้งก็มูนี่น่าสิอยู่ตรงนี้พี่น้องครับนี่ชัยภูมิทรงสีลมแห้งก็หมู่เนาะหม่องอื่นก็มี1มี2ครับ หรืออีกหม่องจุดอื่นก็เป็น0เลยก็มีครับอ้าวหม่องนึงก็มีนี่ลืมอุบลเด้อพี่น้อง ใช่พี่น้องทางอุบลก็ลมแห้งคือกันเพราะว่าส้นพี่น้องอุบลเนี่ยฝนตกดีครับ รวมถึงพี่น้องทางเชียงใหม่นั่นพี่น้องครับ3ครับ แห้ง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 อยู่พี่น้องเนาะนะครับ เป็นบางช่วงเด้ออันนี้เอาบ่เบิ่งว่า มันมีลมแห้งเป็นบางช่วงที่เขาคำนวณมาให้ตามเวลานี่แหละพี่น้อง นะครับ บัดนี้มาเบิ่งเรื่องลมกรรโชก นะครับลมกรรโชกเป็นจังไดมันบ่มีสีเหลืองเข้มพี่น้องครับแอดมินขออนุญาตผ่านเด้อนะครับเป็นฝนฟ้าผ่าแทนแล้วกันเนาะมาต่อกันที่ฝนฟ้าผ่าเลยบัดนี้ขออนุญาตตัดลมออกพี่น้องครับให้เหลือแต่ฝนฟ้าผ่าบัดนี้ พี่น้องเบิ่งนะครับ ตามแอดมินนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันอังคาร ช่วง4 ทุ่มครับพี่น้อง ไป5 ทุ่ม ตี 1ตี 2ตี 3เห็นว่าพี่น้องครับฝนช่วงเมื่อกี้ครับเดี๋ยวได้เอาช่วงเมื่อกี้ก็ได้พี่น้องครับที่มันเกิดอยู่ขอนแก่นนะครับเพิ่นเคลื่อนที่ไปไสพี่น้อง เคลื่อนที่ขึ้นทาง พุ้นทางบ้านธาตุอุดรธานีไปทางเวียงจันทน์ทางปากสั้นพี่น้องครับ แล้วก็ ไปทางท่าแขกนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ทางสุรินทร์อุบลราชธานีก็เคลื่อนไปทางปากเซ่เลยพี่น้องเด้อนะครับกำลังเคลื่อนที่ไปพี่น้องเบิ่งทางภาค ทางเชียงใหม่นะครับทางตะวันออก นะครับโล่งอยู่นะทางภาคกลางก็โล่งครับภาคเหนือโล่ง ตะวันตกภาคใต้ก็โล่งพี่น้องครับในช่วงเที่ยงคืนเนาะพี่น้องครับตี 1พี่น้อง ตี 2ครับ ตี 3ครับ เห็นบ่มันเคลื่อนจาก แนวอีสานเฮาขึ้นไปทางริมฝั่งโขงครับพี่น้องครับที่ท่าแขกเนาะออกจากอุบลก็เข้าปากเซ่ไปพี่น้องเนาะถ้าทางนั้นเนาะแอดมินก็เบิ่งตามนี้เนาะพี่น้อง ออกจาก สกลแม่นว่าพี่น้องอำนาจเจริญเนาะยโสธรก็ออกไปทาง จะเข้าไปเข้าทางพูนพี่น้องครับ บ้านพรเนาะแม่นว่าพี่น้องแอดมินเว้าถึงบ่เนาะวันนี้ ทาง เขามาทางนี้พี่น้อง โอ้ยแอดมินบ่คล่องทางนี้เนาะเป็นบ้านเพิ่นไหมเพื่อนบ้านไทยลาวเฮานี่แหละแต่ว่าเคยไปจักเทื่อก็เลยบ่ฮู้นำนะครับแต่ว่าสิหาโอกาสไปได้พี่น้องครับ วันผู้มีอากาศผู้มีประเทศเพิ่นดีๆทางพุ่นครับ ครับในช่วง ตี 3เคลื่อนที่ไปทางพุ่นนะครับไปทางออกไปทาง ริมโขงแล้วเข้าไปอยู่ เพื่อนบ้านลาวเฮาเห็นบ่พี่น้องตี 3อยู่เพื่อนบ้านลาวเฮาคลุมหลายพื้นที่อยู่เด้ถ้าผู้ใดอยู่ทางนั้นก็น่าสิตกอยู่เด้พี่น้องครับแต่ว่าในเขตของ ไทยเฮาเองนิดนึงครับที่เชียงรายนะครับที่พิโลกนะครับคุ้มในช่วงตี 3ครับตี 4เป็นไงพี่น้องครับ เปยออกครับพี่น้อง ของเพื่อนว่องไทยลาวเองก็เคลื่อนจากท่าแขกลงมาข้างล่างพี่น้องลงมาทางปากเซ่ทางอัตตปือพี่น้องครับอุบลราชธานีก็ได้น้ำเพิ่นอยู่น้อยนึงพี่น้องเนี่ยนี่เข้ามาน้อยนึงครับที่อุบลที่อำนาจเจริญนะครับ ติดล่างแหไอ้ติดโพเข้ามาอยู่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเมฆมันเคลื่อนที่ลงมานะครับในช่วง 7 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ 8 โมงครับ 9 โมงเคลื่อนไปทางอัตตปือพี่น้องครับในไทยเองกะ สีครึมๆบดๆซื่อๆครับแต่ว่าท้องฟ้าโดยภาพรวมมันก็เปิดนะครับจน 10 โมง 11 โมงครับพี่น้องครับไปหาเที่ยงที่นี่ครึมแล้วพี่น้องครับ ครึมมากเกือบทุกทั่วพื้นที่ของประเทศไทยเด้เพราะว่าจะเป็นทางภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่เนาะเอาตามที่เห็นนะพี่น้องครับทางภาคกลางนะครับกับ ใต้พิโลกลงมานี่ครับ กะนิดนึงเนาะพี่น้องครับคอนมาทางชัยภูมิชุมแพนี่พี่น้องเหมือนจะครึมนะครับแล้วก็เขตขอนแก่นเองเล็กน้อยนะแอดมินขออนุญาตปักหมุดนิดนึงได้พี่น้องเนาะลืมตัวละ ลืมปักหมุดไว้ครับ <coughs> เดี๋ยวเข้ามาในเขตก่อนอุบลรัฐน้ำพอง บ่แม่นนะครับพี่น้องถ้าเราต้องมาทางพี่ แอดมินอยู่แถวนี้ครับแถวแถวดอนมงเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตปักหมุดติ๊กหนึ่งเทียพี่น้องครับ ติ๊กหนึ่งเทียก็เป็นหมุดของแอดมินเอาออกมาไกลพอพี่น้อง ซูมไกลเกินไปครับซูมกลับมานิดนึงครับเบิ่งต่อพี่น้องครับในช่วงเที่ยงของวันพุธนะครับเริ่มมีฝนประปรายแล้วครับตกส่วนใดแน่พี่น้องครับในส่วนทางของ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันตกครับสวนผึ้งนะครับ คอนมาทางหัวหินกรุงเทพนะครับเขาภาคกลางนะพี่น้องท้องผาภูมิมีแน่นอนครับภาคใต้เป็นยังไงพี่น้องภาคใต้อยู่พูนทางใต้ๆพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไล่ลงมาตั้งแต่ ตรังหาดใหญ่ยะลาสงขลาปัตตานีเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เนาะนะครับน่าที่เป็นประมาณโทษที่ปัตตานียะลานราธิวาสโทษที่พี่น้องครับนะครับ อันนี้คือส่วนของภาคใต้เพิ่นนะครับถ้าเป็นส่วนในช่วงบ่าย2นี่พี่น้องบ่าย2สวนผึ้งหัวหินครับกรุงเทพนะครับท้องผาภูมิ คือค่อนๆขึ้นมาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องอยู่ในเขตจังหวัดใดถ้าเป็นเขตอุบลก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มีตลอดเลยเนาะพี่น้องไทยอุบลนี่ฝนดีแท้พี่น้องครับ ขอนแก่นหม่องแอดมินเกือบกำลังสิได้เลยเด้พี่น้องนี่ในโซนของหนองเรือชุมแพนี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับแต่ยังบ่จัดเต็มปานใดเนาะเป็นแบบกลางๆมันไป ลงส่งอยู่ที่พิโลกพี่น้องครับ ในเขตอื่นทางภาคเหนือเองก็อยู่ที่เชียงรายเชียงใหม่มีพี่น้องครับในช่วงบ่าย2บ่าย3พี่น้องครับเคลื่อนมาแล้วครับเข้าเขตขอนแก่นเอาอวยลงไปพี่น้องครับอวยลงลางแหม กำลังสิเข้าแอดมินอยู่นี่ อันนี้เขาเรียกว่าพ่อลิ่นลิ่นพี่น้องบ่ได้ยังหลายครับที่พิโลกกับคอนลงมาทางนครสวรรค์วิเชียรบุรีนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของพระนครศรีอยุธยาตกหนักพี่น้องครับ นะตกหนักนะพระนครศรีอยุธยาที่เข้ากรุงเทพพี่น้องในโซนนี้แอดมินขอขยายขึ้นเบิ่งนิดนึงในช่วง4โมงแลงของวันพุธนะครับพี่น้องทาง ศรีประจันนะครับสุพรรณบุรีนะครับ สองพี่น้องนะครับกำแพงแสน บางแสนเนาะพี่น้อง อัน นครปฐมนะครับบางเลนหรือบางแสนเนอะอ่านมันทับๆกันอยู่อ่านที่อ่านบ่ถือเลยพี่น้องสามโคกพระนครศรีอยุธยาสระบุรีครับ นครนายก ปากเกร็ดเนี่ยเห็นบ่พี่น้องครับ อันนี้น่าจะตกหนักอยู่เด้พี่น้องเนื่องจากสีมันชัดเจนขนาดนี้ในช่วง4โมงแลงเด้อพี่น้อง เน้น4โมงแลงเด้อพี่น้อง แล้วก็5โมงมันเคลื่อนไปทางไหนพี่น้องครับเคลื่อนไปทางโคราชจนฮอดทุ่มนึงแล้วก็เริ่มเปื่อยออกนะครับ โซนอื่นไปในพี่น้องขอนแก่นเองนะครับ ช่วงเมื่อกี้ครับ จากส่วนของนางรองลพบุรีมาที่บุรีรัมย์สุรินทร์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปทางยโสธรร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์นะครับการเคลื่อนที่เป็นแบบนั้นพี่น้องแต่ขอนแก่นหม่องที่เอเวนอยู่โล่งคือเก่าใส่คำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลุ่นน้ำเพลินนะแต่ว่าก็ยังโล่งคือเก่าพี่น้องเอ้าว่าที่เขาว่าเขาพี่น้องในช่วง3 ทุ่มพุ่นกระโดดไปเลยพี่น้องครับ กระโดดจากนครราชสีมาพุ่นขึ้นไปทางเวียงจันทน์นะครับ ข้ามขอนแก่นหม่องแอดมินอยู่อีกแล้วครับพี่น้องครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยังพอได้น้ำเพลินอยู่พี่น้องครับ กุชินาลายเนาะทนโซนนี้ได้อยู่พี่น้องได้ดูได้น้ำเพิ่นนิดนึงอยู่นะครับในช่วงใดพี่น้อง3 ทุ่มของคืนวันพุธครับ เวียงจันทน์มีครับพี่น้องครับ ปากสั้นพรเจริญอันนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะมีฝนตกเพิ่นทางนั้นเพิ่นตกดีครับตกดีอีหลีนะครับพี่โลกก็มีครึ้มประปรายแล้วเนาะแห้งคอยตั้งหากภาคใต้บ่มีหยังครับพี่น้องครับภาคกลางเองก็เริ่มเปิดออกตะวันออกและตะวันตกบ่มีหยังพี่น้องในช่วง3 ทุ่มครับ4 ทุ่มบ่พี่น้อง4 ทุ่มไปคอนกันอยู่แถวอะไรครับแถวแถวเวียงจันทน์อวยกลับมาทางอุดรพี่น้องอวยกลับมาทางอุดรทางบ้านธาตุนะครับอวยสิลงมาทาง สกลนครนะครับในช่วง5 ทุ่มนะพี่น้องครับแต่ยังบ่ฮอดดอกยังไปร่วมตัวกันอยู่แถวแถวพรเจริญนะครับแถวแถวอุดรธานีนะครับ นครพนมเนาะแอดมินเราถือว่านครพนมอยู่หม่องนี้บ่พี่น้องเดี๋ยวแอดมินขอเบิ่งดูนครพนม อยู่ โซนไหนพี่น้อง นครพนมมันอยู่หม่องไหนพี่น้องขออนุญาตปักเบิ่งเด้อ อ๋อพี่แหม นครพนมที่อยู่เลยทางสกลนครออกมาทางบ้านนาดีเนาะพี่น้องครับที่มาอยู่หม่องนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าลักษณะของ ท่าแขกเป็นของนครพนมโอเคเข้าใจแล้วแอดมินกับว่าคุณนะครับท่าแขกอยู่ในเขตของนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่ะผ่านไปพี่น้องอันนั้นอันนี้ปักตาม อันนั้นซื่อๆครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ แถวโซนนี้แอดมินเชนซีดาวบอกถือนะครับในช่วง5 ทุ่มนะครับจากเวียงจันทน์คอนลงมาทางอุดรธานีนะครับ มาทางสกลนครนะครับอยู่ในโซนนครพนมยังทันได้ฮอดครับกำลังสิฮอดโซนอื่นมันบ่มีนะพี่น้องภาคใต้ก็บ่มีเนาะแอดมินก็เลยขออนุญาต เปิดโซนนี้เบิ่งที่ในช่วง5 ทุ่ม 6 ทุ่มเที่ยงคืนเอาส่งเปิดออกพี่น้องครับตอนแรกว่ามันสิหนาแน่นครับ เปิดออกแล้วนะครับเปิดออกแล้วนะครับเปิดออกแล้วมีพูดอะจนฮอดอุบลไปนิดนึงนะครับ ในช่วงตี 1ตี 2เปิดออกนะครับไปคอนกันอยู่บนนิดนึงออกไปทางอัตตปือในช่วงตี 3ถึงตี 5นะครับ6 โมงเช้า7 โมงเช้ามาวนอีกเทื่อนึงครับอยู่7 โมงเช้าตีกลับมาพี่น้องครับ ออกมาโทนโซนไหนครับนครพนมครับ วนมาทางนครพนมเข้ามาทางสกลนครนี่พี่น้องครับแต่ว่าอยู่ทางเหนือเด้ทางวานอนนิวาสครับขึ้นไปทางศรีสารคามเนาะหน้าหว่าเป็นซั่นครับเข้าทางบ้านเชียงอุดรพี่น้องครับ นี่ในช่วงไหนครับ7 โมงเช้าครับ7 โมงเช้าของวันพฤหัสพี่น้องวันพฤหัสคือหยังครับคือมื้อนี้แอดมินเบิ่งในเรื่องในส่วนของ คืนวันที่23กับ24ได้อพี่น้องก็คือพุธพฤหัสครับพุธพฤหัสก็ถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับก็สิมีติดวันศุกร์มาอีกเครื่องมือพี่น้องครับตอนนี้อยู่นี่วันพฤหัสอยู่เนาะช่วง7 โมงเช้าครับพี่น้องครับ ก็คือพุธพฤหัสครับ อาจจะมีติดวันศุกร์มาเครื่องมือนะครับในการเบิ่งพยากรณ์อากาศของแอดมินแต่ละรอบก็สิประมาณ2มื้อครึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อแอดมินเบิ่งว่าแล้ว ลักษณะของอากาศมันบ่มีหยังหลายเนาะแอดมินก็สิ บ่ได้เบิ่งนะครับก็สิเว้นไว้มื้อใดมันบ่มีหยังคล้ายๆว่าท้องฟ้าโล่งโปร่งอิหยังบ่มีลักษณะฝนฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแอดมินก็เว้นไว้พี่น้องครับ บางที่พี่น้องอาจจะค้นหาครับบ่เจอนั่นแสดงว่าพี่น้องยังสามารถเบิ่งคลิปเก่าของมื้อก่อนๆได้เพราะว่า1คลิปอยู่ได้3มื้อครับพี่น้องโดยที่แอดมินเบิ่งไว้นะครับยกเว้นว่าที่มีความเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นมาหรือว่ามีช่วงนั้นมีพายุแอดมินอาจสิเบิ่งต่อเนื่อง ทุกมื้อเลยพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าเว้นไว้ก็แสดงว่าสภาพอากาศปกติครับท้องฟ้าเปิดดีเหมือนช่วงนี้ก็ ยังบ่ดีดอกพี่น้องครับเปิดแน่ครึ้มแน่ลมแน่ครับแต่ก็บ่ถึงขนาดว่ารุนแรงนะพี่น้องเนาะนะครับ ในส่วนขอนแก่นเองของแอดมินเองแทบสิบ่ค่อยได้ฝนเท่าที่ควรนะพี่น้องครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงรอฝนรอหยังอยู่นะครับเบิ่งพยากรณ์แต่ละรอบเองก็บ่พอครับพอนิดๆน้อยๆก็แค่วิ่งผ่านบ่ได้เต็มที่เนาะพี่น้องครับเช่นเดียวกันว่าวันพฤหัสที่7นี่ยังโล่งพี่น้องครับแต่ไปขอนก็อยู่ทางอุดรบ้านธาตุแล้วก็สิเข้า นครพนมนะพี่น้องครับเห็นบ่น้อง8โมง9โมงเปิด9โมง โล่งอีกแล้วพี่น้องครับ10โมง11โมงจังเริ่มครึมมานิดนึงนะครับยังบ่เต็มที่นะพี่น้องเดี๋ยวให้ครึมมาหลายกว่านี้เดี๋ยววินเบิ่งต่อครับ ตอนนี้ในช่วงบ่าย2ครึมเต็มครึมช่วงครึมหลายแล้วครับภาคตะวันออกมีเลยพี่น้องครับ ภาคใต้กับส่วนล่างๆบนน้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้บนพี่น้องครับที่มาริดที่จะอยู่ติดกับในส่วนของชุมพรประจวบคีรีขันธ์หัวหินเริ่มมีครึมมาในช่วงบ่าย2ด้วยพี่น้องครับสวนผึ้งก็มีนะครับทางระยองจันทบุรีเริ่มมีฝนในช่วงบ่าย2ครับพี่น้องครับเช่นเดียวกันครับ เชียงใหม่เชียงรายครับครึมเข้ามาในเขตภาคเหนือนะครับ 70% เริ่มครึมและมีฝนตกลิ่นๆครับเช่นเดียวกับพิษณุโลกครับขอนแก่นเองก็มีครับ น้อยๆนะครับแต่ว่าออกไปทางนครพนมนะครับท่าแขกนะครับ ส่วนนั้นน่ะจะมีในช่วงบ่าย2นะพี่น้องครับช่วงนี้ขอเบิ่งอีกนิดนึงครับนั่นพี่น้องครับเริ่มหนาแน่นขึ้นในช่วง เลาะๆชุมแพแต่ว่าเปิดออกไปทาง อุดรคือเก่าพี่น้องครับ แต่ก็ยังมีลักษณะของฝนลิ่นทั่วไปในช่วงเที่ยงมหายามแลงครับแล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งมหา2ทุ่มนี่ครับพี่น้องครับ เริ่มจะมีชัดเจนอยู่ในช่วงโคราชนะพี่น้องครับแถวโคราชนี่ก็คือ สะโบดครับพี่น้องครับ วงเวียนสะแก้วจังซี่พี่น้องครับอันนี้ชัดเจนว่าฝนมีโอกาสฝนกำลังสิตกในช่วงฝนตกครับว่ามันกำลังเพราะมันสีแดงนะพี่น้องครับทุ่มหนึ่งนะครับนครสวรรค์นะครับ นี่สังเกตเอาพี่น้องครับสุรินทร์มีครับพี่น้องอุบลขึ้นมาทางนี้พี่น้องครับขึ้นมาทาง บ้าน กุดเอียงพี่น้อง กุดดอยดิอันนี้โอ้อ่านบ่ออกพี่น้อง บ้านนาเชียงนะครับแถวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะดอนตาลขึ้นไปนะครับ ริมแม่น้ำโขงนั่นแหละพี่น้องครับมี นะครับส่วนภาคเหนือเองก็อยู่ในเขตของจังหวัดใดครับพี่น้องลำปางครับพี่น้องมีฝนครับ ในช่วงทุ่มหนึ่งได้พี่น้อง แอดมินเบิง รวมๆส่วนภาคใต้บ่มีครับพี่น้องโล่งนะครับภาคใต้ภาคตะวันออกส่องสีตรงโล่งครับภาคกลางคือกันครับไปคอนกันอยู่ที่โคราชนะครับแถวๆโคราชตรงนี้ครับ นี่ สะโบดนี่พี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซุ่มเอาออกมาก่อนนะครับเบิ่งต่อในช่วงทุ่ม 2 ทุ่มเคลื่อนขึ้นมาทางเหนือทางอุบลมีเต็มครับพี่น้องครับทางเวียงจันทน์ในช่วง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับตีหนึ่งนะครับไปแห้งอยู่เมืองใดพี่น้องครับ แห้งอยู่แถวบ้านธาตุอุดรธานีออกมาทางพัดนครพนมนะครับ สิลงมาทางมุกดาหารพี่น้องครับนี่สังเกตได้นะครับอุบลราชธานีมีฝนครับในช่วง ตีหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันครับทางตราดนะครับภาคตะวันออกมีช่วงตีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ช่วงตีสองตีสามเคลื่อนมาครับพี่น้องครับเคลื่อนออกไปทางพี่น้องเพื่อนบ้านเฮานะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะเลาะริมแม่น้ำโขงได้รับน้ำเพลินครับเชียงรายก็ ทรงมีการคลุ่มของเมฆอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเอ๊ะตรงนี้คืออย่างครับนี่ปราจีนบุรีสระแก้วครับในช่วงตีสามเด้อพี่น้องอาจจะมีฝนลิ่นฝน ตกแน่นะครับอาจจะบ่เยอะมากแต่มีครับพี่น้องครับตีสี่ เคลื่อนออกมาทางอุบลครับตีห้านะครับ6 โมงเช้านะครับ เริ่มเปิดออกครับแต่ว่าก็ยังไปคอนกันอยู่ทางเวียงจะทางเพื่อนบ้านเฮาเนาะทางท่าแขกคอนลงมาทางอัตตปือนะพี่น้องเด้อแล้วก็เริ่มไปออกในช่วง10 โมงเช้านะครับ10 โมงเช้าไป51 โมงนะครับเที่ยงครับพี่น้องครับบ่ายโมงนะครับเริ่มขึ้นมาอีกของวันศุกร์เด้อพี่น้องเห็นบ่พี่น้องแอดมินสิเบิ่งให้ประมาณ ถ้าคลิปนี้ก็อยู่ที่วันที่23ครับพี่น้อง24นะครับแต่ก็เบิ่งว่าให้ได้25จนฮอดบ่าย2นะพี่น้อง ขวบเก่าเด้อพี่น้องช่วงบ่าย2มานี่ฝนที่เริ่มมาอีกคือเก่าบ่าย3 4 โมงแลงเข้าพื้นที่เต็มพี่น้องครับ6 โมงแลงเปิดออกในพื้นหลายๆส่วนแล้วก็ไปคอนกันอยู่ทาง อุบลนะครับ ขอนแก่นเขานิดหนึ่งพี่น้อง4 ทุ่มวิ่งไปทางสุรินทร์อุบลราชธานีครับศรีสะเกษยโสธรนะพี่น้องครับค่อนไปทางกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดแล้วก็จะออกไปทางกุชินาราไปทางมุกดาหารแล้วจะออกไปทางเพื่อนบ้านไทยลาวทางไปเพื่อนบ้านไทยลาวเนาะครับเช่นเดียวกับส่วนบนนะครับ ส่วนบนมองใดพี่น้องครับมองเวียงจันทน์นะครับ มอง นครพนมกำลังสิเข้าในช่วงเที่ยง4 ทุ่มนี่พี่น้องครับ5 ทุ่มครับก็เริ่มเข้าแล้วเปิดออก5 ทุ่มอยู่5 ทุ่มไปหาเที่ยงคืนอยู่ทางพิโลกมีเลยพี่น้องพิษณุโลกมีนะครับตะวันออกมีนิดนึงภาคใต้บ่มีหยังพี่น้องเนาะในช่วงเที่ยงคืนนะครับเอาเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่าอันนี้เบิ่งไว้นะครับ เบิ่งไว้เดี๋ยวเราจะได้มาเบิ่งอีกนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ผ่านมาแล้ว2มื้อครึ่งจะเข้ามื้อที่3แล้วพี่น้องครับสำหรับผู้ที่เดินทางนะครับเดี๋ยววัน หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์เดี๋ยวแอดมินเบิ่งเพิ่มเติมในรายละเอียดให้เนาะนะครับถ้าผู้ใดไปเที่ยวหม่องใดก็บอกแอดมินได้ครับสามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์บอกกันได้ว่าหม่องใด โซนใดมีเป็นแบบใดเดี๋ยวแอดมินที่เบิ่งเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์แอดมินอาจจะเบิ่งในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็ที่โซนไกลแอดมินนี่แหละครับ ถ้าเป็นโซนไกลแอดมินกับคุณนะครับขออนุญาตเป็นโซนใกล้ๆในเขตภาคอีสานภาคเหนือภาค อีสานกับเหนือเนาะแอดมินคุ้นๆอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนโซนอื่นก็ที่เสริมมาเป็นบางครั้งเนาะสำหรับการเดินทางทุกคนนะครับขอให้เปิดภาค เดินทาง ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางเลยพี่น้องครับช่วงนี้อาจจะมีฝนประปรายหรืออาจจะตกมาบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็เป็นอันตรายต่อคนเดินทางเนาะพี่น้องเนาะระมัดระวังกันทุกคนครับปลอดภัยทุกเส้นทางครับสวัสดีครับ